สวัสดีครับผม พบกัน รอบสายๆนะครับ ใกล้เที่ยง วันนี้มาดู Accord G8 นะครับ พัดลมหม้อน้ำ เสียตัวหนึ่งนะครับผม ไปดูกันวิธีตอนนี้ช่างถอดออกมาแล้วนะครับ ไปดู หน้าตาของพัดลมแล้วก็ไปดูวิธีการถอดนะครับ ก็ค่อนข้างโล่งนะครับ ใน Accord ตัวนี้ค่อนข้างโล่ง G8 ปี 2010 นะครับผม ตัวนี้พัดลมเสียตัวหนึ่งนะครับ พัดลมรุ่นนี้จะมีอยู่ 2 ตัว ตัวด้าน ซ้ายนี่คือมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำนะครับ ตัวฝั่งนั้นคือมอเตอร์พัดลมแอร์ตามภาษาช่างที่เรียกกันนะครับ อันนี้ออกมาแล้วนะครับ อ่ะเรามาดู นี่พัดลมตัวที่มันเสียนะครับ ตัวนี้ถ้าเสียตัวหนึ่งก็ ระบบแอร์ระบบระบายความร้อนก็ผิดปกตินะครับ ความร้อนก็อาจจะมีขยับนิดๆแต่ยังขับได้นะครับ ยังสามารถวิ่งได้ เพราะว่าอาศัยลมจาก ธรรมชาติช่วยด้วย แต่ว่าควรจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ความร้อนมัน สะสมนะครับผม ระบบแอร์ก็จะไม่ฉ่ำเท่าที่ควร ทีนี้ก็สวัสดีครับผม